สวัสดีค่ะปุ๋ม TheWandererAsia นะคะ วันนี้ปุ๋มพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่จังหวัดอยุธยาค่ะ และตอนนี้ปุ๋มก็มาอยู่ที่หน้าบ้านของน้องเป้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับน้องเป้แล้วก็คุณแม่กันค่ะ
อือฮึ
เมื่อก่อนตอน 5-6 ขวบเขายังไม่ค่อยไหวนะเขาเดินได้
วันนี้พา แพมเพิร์สนะคะ มาเยี่ยมผู้ป่วยนะคะ
พอมาเริ่มใหญ่เขาก็ไม่ดูแลลูกเนี้ยเขารับไม่ได้ ก็ตอนพ่อแม่พี่เสียไง
อืม ค่ะ
พอพ่อแม่เสียก็ต้องเอาเขามาอยู่นี่ แล้วบ้านนั้นไม่มีใครอยู่ก็ให้ลูกสาวอยู่
อ๋อ ตอนแรกน้องอยู่กับ
ตอนแรก อยู่กับแม่พี่แล้วเขาเสียพ่อก็เสียเสียติดติดกันเลย
คุณยาย
พี่น้องพี่เสียหมดเหลือพี่คนเดียว
อ๋อ
แล้วก็มีพี่แล้วก็มีลูกพี่สี่คนแค่นั้นเหลือครอบครัวเดียว
โทษนะคะ
อ๋อ
ก็ต้องมาอยู่กับพี่
มือไม่ได้สะอาดขอดูหน่อยได้ไหมคะขาเขายังพลิกอยู่เหมือนกันหรือว่าขยับได้ต้องกายภาพ
อ๋อขยับไม่ได้ขาเขาเล็กค่ะ
น้องอายุเท่าไหร่เอ่ย
37แล้วเนี่ย
37
อืม
นี่ 43
อ่า
นะ <laughs> ตามกันมาติดๆ เดี๋ยวจะเลข 4
ใครจะบอกว่าใครจะมาหาเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะถุงเท้าได้เลย
มองกล้องสิลูกแล้ว
ร้อน
ตอนแม่อยู่พี่ก็ยังไม่ได้ไปทำงานใช่ปะล่ะ
อ๋อตอนนี้ต้องดูน้อง
ตอนนี้พอมาเลี้ยงเขาไม่มีคนดูไง
อ๋อ แล้วก็คืออยู่ที่บ้านหลังนี้ด้วยกัน
พอ ก็สองคนเนี่ยแหละ
2 คน
อืม
ก็อยู่กับเขาตลอด
ชื่ ออะไรนะคะ
ชื่อใครลูก
บ้าครับ
ชื่อเป้
ชื่อเป้
ชื่อเล่นเขาแล้วก็ชื่อ
ปอปา ปอปา หรือต่อเต่าคะ
ปอปา
ปอปา
เป้
อันนี้ชื่อปุ๋ม ปอปาเหมือนกัน
<laughs> เออ
แล้วอาการนี้ต้องไปหาหมอตลอดไหมคะหรือว่าเดี๋ยวนี้ไม่แล้ว
ไม่ค่ะเขาไม่ค่อยเป็นอะไรแต่เขาเป็นแค่แพ้อากาศเฉยๆก็ยังดีเราไม่ต้องลำบากที่ยกเขาไปไง
อืม
<laughs> อืม
ถ้ายกออกไปข้างนอกแม่ก็ไม่ไหวแล้วตัวเขาหัวเขาใหญ่ก็ต้องพลิกหัวเขาด้วยถ้าพลิกตัวเนี่ยต้องพลิกหัวเขาไปก่อนถ้าพลิกไปข้างโน้นน่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วตอนที่เป็นแผลกดทับอ่ะโหแม่ตกใจเพราะตอนนั้นไม่มีแพมเพิร์สไงแม่ไม่มีตังค์ซื้อเนาะ
อืม
อืม
พอก็ได้เบี้ยยังชีพเขารายเดือนก็ซื้อห่อหนึ่งแล้วก็มีคนมาบริจาคมานะแม่ก็เพี้ยวโหตกใจมากแล้วลูกสาวก็เลยถ่ายไป ดีขึ้นดีขึ้นแล้วค่ะเขาให้ยามาทา
อืม
น้ำเกลือแล้วก็ อันแต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นนั่นเนี่ยแต่ตรงเนี้ยหายแล้ว แล้วมันจะมีแผลนิดเดียว เพราะว่าต้องคอยดึง
เขาพลิกตัวเองไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ แม่ต้องพลิกคุยไม่ค่อยอะไรหรอกพอมีคนมาหาเขาก็แบบว่า
อ๋อ
มีคนมาหาเขาเขาดีใจไง
มาเยี่ยมมาคุย
แม่ มาเยี่ยมมาคุยกับเขา เขาบางทีแม่เดินไปไหนนะไปนานเขาก็ไปไหนนานจังมาอ๋อแม่ก็เดินไปบ้านนู้นลูก แล้วพอไปซื้ออะไรให้กินเงี้ยเขาบอกไปไหนนานจังเขาเหงา ก็แม่ตายแล้วเขาเหงาไปเลย
แต่น้องเป็นแบบนี้ตั้งแต่กำเนิดใช่ไหมคะ
ตั้งแต่กำเนิดแล้วก็ตอนเขาดูดออกไงหัวมันก็แหลมเงี้ยนะ
อ๋อ
พอเดือนนึงมันก็อย่างเงี้ยเธอมีตรงนี้กระโหลกแต่ตรงนี้ไม่มีเป็นน้ำกระหม่อมอ่ะ
เราก็มองไม่เป็น
กระหม่อม ไม่เต็ม
ตามองไม่ค่อยเห็นเหรอ
เพราะว่าโหนกเขาดึงขึ้นไง
ว่าปากมัน
อ๋อ
โหนกเขาดึงขึ้นแล้วตอนนี้ตาเขาก็มองไม่ค่อยเห็น
มัน ขยายใหญ่ขึ้น
แต่เขารู้ว่าเสียงใครอยู่ในบ้านนะเขารู้ว่าเสียงใคร ก่อนเขาก็มองเห็นนั่นแหละ ตอนนี้มองไม่เห็น
อ๋อแต่ตอนนี้ไม่ค่อยเห็น
มองได้แหละลางๆเพราะ
อืม
มองได้แต่ละ
โหนกเขาไอ้นี่ไงโหนกเขาตึงไงต้องดึงตาเขาขึ้น
ใช้สัมผัส
ใช้สัมผัสดูโทรทัศน์เหมือนกันดูได้แต่ช่อง7ช่องเดียวใครจะไปเปลี่ยนของเขาไม่ได้
โอ้โห นี่แฟนคลับช่องเจ็ด
เขาดู ถ้าใครไปเปลี่ยนนะเรียกและเรียกให้มาเปลี่ยน
ช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณนะ
ช่อง7 สีเขาจะดูไอ้เนี่ย
<laughs> แฟนคลับช่องเจ็ดเลย
โอ้คือเขาจะมาหาแพมเพิร์สนะ มายังมายังถามอยู่นั่น
อยากคุยอะไรด้วยเหรอ
อะไรไหม
บอกอะไร
ก็เจ๊ใจครับ
ดีใจครับ
ดีใจครับ
ดีใจ ดีใจที่มีคนมาเยี่ยมใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเกิดใครอยากมาเยี่ยมก็มากันได้บ่อยๆเนาะ
ครับ
เป้ต้อนรับ
ทางหน้า
เป้ต้อนรับทุกคน
อืมอยากกินขนมอะไร ชอบกินขนมอะไร
นี่
กินอะไรไม่ค่อยเป็นหรอก
<laughs> อ๋อ
กินแต่
แต่เขายังเคี้ยวกลืนได้
ขนมนิ่มๆอะไรหนมผิงหนมอะไรกิน
อืมที่ละลายได้ง่ายๆหน่อยใช่ไหม
ชอบกินน้ำเขียว ทุกวัน
แล้วปกติเป้ทานอะไรคะ
ตอนเย็นน่ะหรอชอบกินอะไรบอกพี่เขาสิ
บอม กับแถว
ก๋วยเตี๋ยว
ไก่เจียว
อ๋อชอบกิน
ไข่เจียวข้าวไข่เจียวชอบ
อ๋อ
แล้วจะถามว่ามีไข่ไหม
อาหารโปรดใช่ไหมอืม
ถามว่ามีไข่ไหม มีแล้วจะกินไข่เจียวไข่เจียวอย่างเดียวไข่ดาวกินไม่เป็น
อ๋อ อ๋อเหรอ
กินไม่เป็น
อาหารที่ชอบที่สุดคืออะไรคะ ไข่เจียว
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 ไข่เจียวเขาบอกไข่เจียวร้อนๆนะพี่แต่มันเรียกพี่ว่าพี่ตั้งแต่กำเนิดพ่อแม่เขาเอาไปเลี้ยงตอนนี้เขารู้แหละว่าแม่แต่เขาเรียกพี่เขาก็เรียกแม่พี่เป็นแม่เขาเลยลูกเขาเลี้ยงแต่
น่ะ หอมหอมเนาะ อ๋อ
พี่สาว
เออพี่สาวยังสวยเห็นไหม
ใช่ไหม ใช่ป่ะพี่สาวใช่ไหมพี่สาวดูแลใช่ป่ะ
<laughs>
อืม
อืม
พี่สาวดูแล
ตอนแรกเขาอยู่กับลูกสาวได้สักประมาณอาทิตย์ได้มั้งถามว่าเป้ไปอยู่กับพี่เล็กไหมน่ะไปอยู่บ้านพี่เล็กน่ะ ไปนอนลมเย็นๆโอ้โหแค่นั้นแหละ ให้ลูกสาวมาส่งตั้งแต่เช้าเลยบอกอ๋อถึงว่าที่แม่ชวนมันมามันถึงได้ให้หนูมาเข็นมาส่ง แล้วตั้งแต่นั้นไม่ไปอีกเลย
<laughs> ไม่ไปเลย
บอกโมโหแล้วนะเนี่ยเหนื่อยแล้วนะเนี่ยเลี้ยงเดี๋ยวไปอยู่กับปามั่งนะ
<chuckles>
บอกไม่ไปอ่ะอยู่นี่แหละ
<laughs>
เรารู้ไงเราไปอยู่
แต่น้องเขาพลิกตัวเองก็ไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เราต้องจับพลิกแล้วก็ถ้าเขาจะพลิกมาเนี่ยเราก็เอาตุ๊กตากันหลังไว้ตะแคง้
ดันไว แล้วได้ลุกขึ้นนั่งบ้างไหมคะไม่ได้นั่งเลยเนาะ
นั่งคือว่านั่งได้แต่ต้องหาอะไรพิงไงเพราะเขานั่งนานไม่ได้คือว่า
อ๋อ อ๋อ
หัวมันหนัก
ปวด
หัว
แล้วเขาจะ
คอ
หนัก
สำลักน้ำลาย
อ๋อ
ปวดคอด้วย
อืม ปวดคอ
ปวดคอ
ปวดคอ นี่แหละก็อยู่กันสองคนนี่แหละเนาะ
แล้วปกติตอนนี้มีทางหน่วยไหนที่ช่วยเหลือเราเป็นประจำบ้างอะคะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีครับ
พี่เพิ่งแบบแม่ก็ให้เขา
ไม่มีเลย
ให้ลูกสาวเพิ่งจะโพสต์ไปได้ไม่กี่วันกี่อาทิตย์เองกี่วันแล้วก็มีคนโทรมาหาว่า
แต่กัน
อะไรอะคะ ขาดเหลืออะไรแบบ ก็ขอแพมเพิร์สเขา แล้วก็ทางนั้นเขาก็แชร์ไปรูปอะเขาเห็นรูปถ่ายเขาก็เลยโทรมาว่าให้ถ่ายรูปน้องไปแล้วก็ถ่ายรูปรอบบ้านแล้วก็มีอะไร
ค่ะ ค่ะ
เมื่อ2-3 วัน เจ้าของไอเนี่ยในอินตรงเนี้ยเจ้าของโรงแรมอ่ะเขามาทำบุญเนี่ยมาทั้งครอบครัว
อ๋อ อ๋อ
ก็คนข้างบ้านเขาบอกไปว่าเด็กคนนี้อยู่ที่ไหน
อ๋อ
อยู่ข้างบ้านผมเอง
อื
เขาก็เลยแชร์มาเขาก็เอาแพมเพิร์สมาให้
ม
แพมเพิร์สแล้วก็ขนม ก็มามงมาม่าอะไร
เออแล้วชอบกินมาม่าไหม
ครับผม
ชอบครับ
<laughs> มาม่าใส่ไข่
บางทีเขา นึกว่าอยากเขาอยากกินเขาบอกถามมีมาม่าไหมบอกเป้กินเป็นเหรอเขาบอกก็ลองกินดูเขาบอก
อ่า อ่า
แล้วก็เลยต้ม
อ๋อ
กินอะไรต้องป้อนหรือว่าจับนั่ง
ให้เขากิน ป้อน นอนป้อนอย่างนั้นแหละเขาลุกนั่งไม่ได้ไง
อ๋อ
ไม่สำลัก
อืมไม่สำลักก็เราตะแคงเขา
อืม
แต่อย่างนี้คุณหมอเขาบอกว่ามีแนวทางการรักษาอะไรไหมคะ
เมื่อตอนที่เขายัง
รับปอบมันเป็น
5-6 ขวบอะเคยพาไปหาหมอเด็กอะที่กรุงเทพอะเขาบอกว่าเขาจะเจาะข้างหลังทำสายยาง
มัน ยังไง
อ๋อ๋อ
อะไรเแม่เขากลัวไงกลัวว่าจะติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยว่าจะเป็นนู่นเป็นนี่เขาบอกแล้วต้องให้พ่อแม่ไปเซ็นด้วยนะ
อ๋อ
ที่จะให้เขาเจาะอ่ะ แล้วแม่เขาบอกมันอยากให้ลูกตายไงบอกอ่ะแล้วเขาบอกก็เลี้ยงไปตามเวรตามกรรมเขาก็ยังมีชีวิตอยู่กับเราได้นานใช่ป่ะล่ะ ถ้าเกิดไปเจาะไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเกิด แม่เขาทำไม่ดีอะไรสายยงสายยางติดเชื้อแล้วมันจะลำบากไง
จะเรื่องใหญ่เข้าไปใหญ่อืม
เราต้องระวังใช่ เขาก็อยู่
หน้าผากตึงตอนนี้ยังตึงอยู่ใช่ไหม
ตึงก็ตึงบอก
เป็น บ้าน ปอยู่นี่
เออ
ยังไม่แก่ น้ำมันตึง
อืม
ตึง
ถึงหน้า
ดึงหน้าผากนะ
มัน
ดึงหน้าเลย
ใช่
แต่เราอาบน้ำหรือเช็ดตัวใช่ไหมคะ
เช็ดตัว
เจ็บตัวก็
เมื่อก่อนเขายังนั่งได้ยังอายุยังน้อย20ไป
ไปกัน
คอเขายังไอ้นั่นได้ไงยังนะ
อ๋อ
พอเรียกเขาอายุเยอะเขาก็เหมือนพวกเราอายุเยอะนะ แบบ
หัวเขาก็โตขึ้นทุกปีป่ะคะ
เออ มัน เมื่อวานสองวันเมื่อหมอไอ้เนี่ยมาวัดหัว
ตัว
มาแบบมาตรวจตามบ้านอะไรเงี้ย มาวัดหัวหัวเขาก็ปกตินะไม่ใหญ่ก็เขาใหญ่พอดีแล้วไง
อืม อ๋อ
เจ็บ
เวลาเขาคันเล็บเขายาวบางทีเขาเกาซะโอ้โห
ใช่
พอมานี้พี่เล็กบอก
เพราะแบบนี้แผลกดทับมันจะเกิดง่ายแล้วมันกิน
มาเขาบอกพี่เล็กเกาหลังให้ทีบอกอย่าเอาเล็บไปเกานะลูกเอาลูบๆพอเดี๋ยวพี่เล็กเกาให้ เอ้พี่ไปแล้วลูก ขอบคุณครับยัง ขอบคุณค่ะ
อ่าเป็นกำลังใจให้เป้นะคะ
นิ่มไหม
นิ่มไหมมือสาวๆเนี่ยใช่ไหม
มือเขานิ้วลำเทียนเลยเนี่ย
เอ้ยแต่มือเขาสวย
นิ้วเขาสวยลูกเนี่ย
มือเขาสวยยาวสวย
นิ้วเป้สวยมากอ่ะโอ
เขาเกิดมานิ้วเขาลำเทียนเลย้
นิ้วเป้สวยมากสวยกว่าพี่พี่ว่าพี่ลำเพียนแล้วนะตอนนี้พี่ก็กล้านไปหมดแล้ว อ่าแล้วไว้มาใหม่นะคะเป้ ครับสวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ แมวมีแมวเป็นเพื่อนกันนะ
มันรำคาญ เหนียวเหนียว ถ่ายก็ต้องขึ้นเอง เนี่ยมันตกตรงนี้ไง
หรือแพลวจะมาช่วย
แต่มันไม่สาดไม่สาดข้างในนะ
พี่เล็ก ฮะแมว
ไม่สาด แต่มันลงมันตกลงทางนี้อย่างเดียว ไอ้ฝาข้อมันปลิวไงลมมันพัดมันปลิว
แล้วตอนนี้เราอยู่กับอาสาอิสระชนนะคะน้องแพรวซึ่งประจำอยู่ที่ จังหวัดอยุธยาค่ะอยากให้แพรวเล่าถึงเคสของน้องเป้นิดนึงว่าเราพบเจอเคสน้องเป้ยังไงนะคะ
ค่ะ เคสน้องเป้นี่ที่บอกว่ามีต้องการความช่วยเหลือเนื่องจากว่าพ่อแม่เขา ตายายเขาเสียลงแล้วก็เหมือนไม่มีใครดูแล
อืม
แล้วเหมือนว่าเป็นป่วยติดเตียง
อืม
เราก็เลยเข้ามาดูมาอะไรเขาก็
อืม
เป็นหัวบวมมาตั้งแต่
หัวบวมมีน้ำ
มีน้ำในหัวตั้งแต่
อืม
เกิดแล้วทีนี้เหมือนว่าจากที่ว่าเขาสูญเสียปู่ย่าตายายเขาไปเนี่ยมันไม่มีคนดูแลเขา มันทำให้เขากลายเป็นแผลกดทับ
อืม อ๋อ
ก็คือรู้ข้อมูลนี้เพราะว่าไม่รู้ตรงไม่รู้คือรู้จากเพื่อนว่าเป็นญาติห่างๆกันก็เลย
อืม อื มๆๆแล้วเราก็เลยเข้ามาดูช่วยดูแล้วก็เรื่องของการบริจาคอะไรต่างๆที่ของมูลนิธิอิสระชนทำอยู่แล้วแพรวก็จะดูอยู่ในส่วนนี้ใช่ไหมคะ
เข้ามา ใช่เข้ามาดูครั้งแรกใช่ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือเราก็จะเป็นการทำงานต่อเนื่องเนาะ
ใช่ค่ะต่อเนื่อง
อือฮึ แล้วก็ล่าสุดเห็นบอกว่าห้องน้ำ
ห้องน้ำเดี๋ยวเราจะ
ที่เขาใช้อยู่เนี่ยมันจะเป็นแบบเพิงสังกะสีธรรมดาอืม
สังกะสีมันชำรุดอยู่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะเราจะมาช่วยกันใช่มาทำให้เขา
เข้ามา อืม อือฮึๆแล้วโดยปกติเนี่ยแพรวลงพื้นที่หรืออะไรยังไงบ้างคะในฐานะอาสาของมูลนิธิอิสระชน
ในพื้นที่อยุธยานี่หลักๆแล้วจะลงเลี้ยงข้าวทุกวันเสาร์
อืม
แต่การลงพื้นที่ ประจำวันคือ เราใช้ชีวิตเดินทางตลอดเวลาทำให้เราเหมือนได้เจอเคสในทุกๆวัน
อืม อืมก็คือเรานี่แหละมอเตอร์ไซค์คู่ใจใช่ไหม
คู่ใจ มีของ
อามีของเตรียมไว้เลย
เจอที่ไหนแจก
เจอใครจับแจกเลยใช่ไหม
ใช่เจอใครจับแจกเลย
อืม
ก็คือจะใช้วิธีการอย่างนั้นเพราะว่าในพื้นที่อยุธยาเนี่ยมันจะแตกต่างจากกรุงเทพคือหนึ่งเขาจะไม่อยู่เป็นที่เป็นทาง
อืม
ด้วยสภาวะของกฎหมายเกี่ยวกับ โบราณสถานซึ่งไม่สามารถนอนตรงนี้ได้ทำให้เขาต้องออกไปอยู่แต่ละมุมแต่ละมุม
อืมๆๆ เขาก็เดินไปเรื่อยๆแล้วก็
แต่ ใช่แต่ตกเย็นมาเนี่ย เขาถึงจะมาอยู่เป็นกลุ่มก้อน
ในจุดของเขา
ใช่
อืม
บางคนก็จะอยู่ในหลืบในซอยหรือบางคนไปรับจ้างแล้วก็กลับมา
คนส่วนใหญ่คนเร่ร่อนของที่อยุธยาเนี่ยเขาทำอาชีพอะไรคะแพรว
อาชีพอะไรส่วนใหญ่มีอาชีพเก็บผักในตลาดช่วยเข็นผัก
สำหรับคนที่มีอาชีพเนาะ อ๋อ
ล้างถ้วยล้างชาม
อ๋อ อืม
สามก็คือเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่ง
อ๋อก็ไปอยู่ตามทุ่งนานู่นนี่
เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งแล้วก็จะเป็นพวกก่อสร้าง
อ๋อแรงงานด้วย
ไซต์งาน แรงงานด้วย
ส่วนพวกที่เป็นเก็บขยะหรืออะไรต่างๆมีด้วยไหมคะ
มีค่ะมีแต่เก็บขยะส่วนใหญ่
อืม จะไม่เยอะนะ
มีจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่
อ๋อก็อาจจะเป็นบริบทที่แตกต่างกันจากในกรุงเทพเนาะ
แต่ถ้าจะเยอะตอนนี้ใช่ค่ะถ้าเยอะตอนนี้ส่วนใหญ่นะจะเป็นผู้ป่วยจิตเวชกับ
อ๋อ
คนชราผู้สูงอายุตอนนี้ในอยุธยามีออกมานอนข้างนอกประมาณ7
อ๋อ
ราย
อ๋อ
ไม่กลับบ้าน
คือเขาไม่กลับบ้านเอง
ไม่ยอมกลับบ้านเองค่ะพานำส่งแล้วรู้บ้านรู้อะไรก็ไม่ยอมกลับ
อ๋อ
กับผู้ป่วยสุราเรื้อรังอยู่4
อืม
ท่านที่ ไม่ยอมกลับ
อืม
เราร่วมงานกับทางพมจ.จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้ว
อืมๆ
นำส่งบ้านนำอะไรแล้วสุดท้ายก็เขากลับมาที่เดิม
อืม
ทำช่วยเหลือแล้วก็เลยเราต้องเลยดูเขาในระยะห่างๆ
อืม และนี่ก็คือหนึ่งภารกิจนะคะของมูลนิธิอิสระชนซึ่งเราก็จะมีสาขายังจังหวัดต่างๆซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็จะมีที่อยุธยากับสมุทรสาครก่อนโดยที่อยุธยาเนี่ยก็จะเป็นคุณแพรวนะคะที่เขาจะดูพื้นที่ในเขตนี้แล้วก็ทำงานร่วมกับพมจ.
ใช่ค่ะ
ด้วยเนาะก็เป็นการขับเคลื่อนในเรื่องของการดูแลคนไร้ที่พึ่งแล้วก็เหมือนกับเราเนี่ยเข้ามาช่วยไม่ให้เขาหลุดออกไปนอก นอกบ้านก่อน
ใช่ค่ะ
คือเราถ้าสมมติอย่างเคสแบบนี้ค่ะถ้าสมมติว่าอะไรที่เราช่วยได้อะไรที่เราไหวเราก็จะมาช่วยบริจาคสิ่งของให้อะนะคะแล้วก็มาดูเรื่องความเป็นอยู่เขาดีกว่าที่เราปล่อยปละละเลยถ้าสมมุติไม่มีใครสนใจวันนึงเกิดบางคนบางครอบครัวเนี่ยอาจจะมีที่
ใช่ค่ะ
เขาไม่ไหวจริงๆเขาก็อาจจะเอาปล่อยออกไปอยู่ตามนอกถนนซึ่งเราเจอเหตุการณ์แบบนี้กันมาเยอะ
ใช่ค่ะ เจอเยอะหนักสุดหลังโควิดมานี่คืออัตราจากที่คนเร่ร่อนอยุธยามีน้อยลงแต่หลังจากโควิดมามีมากขึ้นคือคนตกงาน
อืม อืม อืม
ผู้ป่วยถูกนำมาทอดทิ้ง
อืมคือเขาโอบอุ้มกันไม่ไหวแล้วในครอบครัว
ไม่ไหวแล้วใช่ ใช่
ซึ่งตรงเนี้ยถือเป็นการทำงานเชิงรุกนะคะของมูลนิธิอิสระชนค่ะ